สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสองสินเชื่อเงินให้กู้ยืมจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอล สามารถเลือกได้เลยว่าจะสมัครสินเชื่อเพื่อรับเงินสด หรือสินเชื่อเพื่อผ่อนทองหรือผ่อนสินค้า มีวงเงินกู้ยืมเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาท สูงสุดถึง สี่หมื่น บาท ดอกถูกเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หากเคยเป็นลูกค้าเก่ามาก่อน ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชน เพียงแค่ใบเดียวในการสมัคร สามารถทำการสมัครได้ทุกคนทุกอาชีพ ในส่วนของเงื่อนไขและหลักเกณฑ์ของทั้งสองสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเงินสดหรือสินเชื่อผ่อนทองผ่อนสินค้า มีรายละเอียดดังนี้ มาเริ่มกันที่สินเชื่อเงินสด สินเชื่อส่วนบุคคลเมืองไทยแคปิตอล โดยบริษัทเมืองไทยแคปิตอลถือว่าเป็นสถาบันการเงินที่มีสาขาอยู่มากมาย ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองหรือว่านอกเมือง ช่วยเปิดโอกาสให้กับชาวบ้านให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการกู้ยืมได้ง่ายขึ้น ได้จริงไม่ยุ่งยาก เหมาะกับชาวบ้านที่ทำงานหาเช้ากินค่ำ หรือผู้ที่มีรายได้น้อย สินเชื่อส่วนบุคคลจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอล สามารถช่วยคุณได้ อนุมัติไว ไม่เช็คบูโร มีวงเงินกู้ยืมเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาท สูงสุดถึง สองหมื่น บาท ยื่นเอกสารครบ รอรับเงินทันที จุดเด่นของสินเชื่อส่วนบุคคลจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอล ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน อนุมัติง่าย ผ่อนนานสูงสุดถึง ยี่สิบสี่ งวด และไม่เสียค่าธรรมเนียมต่างๆ ในส่วนของวงเงินในการกู้ยืม สามารถกู้ยืมได้สูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำนวณแบบลดต้นลดดอก ในส่วนของหลักเกณฑ์ในการพิจารณาวงเงิน หากผู้ขอสินเชื่อมีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน อนุมัติวงเงินสินเชื่อไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่าของรายได้ โดยผู้ขอสินเชื่อต้องไม่มีวงเงินสินเชื่อส่วนบุคคลจากทางสถาบัน ไม่เกิน สาม ที่ และหากผู้ขอสินเชื่อมีรายได้มากกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน อนุมัติวงเงินสินเชื่อไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัคร หนึ่ง หากเป็นลูกค้าปัจจุบันใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนแค่ใบเดียว สอง หากเป็นลูกค้าใหม่ ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสะดวก ดังนี้ หนึ่ง หากทำอาชีพประมง ต้องมีบัตรประจำตัวผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตัวจริง สอง หากทำอาชีพเกษตรกรต้องมีสมุดทะเบียนเกษตรกรตัวจริง สาม สลิปเงินเดือนแบบคาร์บอน สามถึงหก เดือน สี่ หนังสือรับรองการทำงาน ห้า หนังสือรับรองเงินเดือนพร้อมบัตรพนักงานตัวจริง หก สเตทเมนต์ย้อนหลังทั้งหมด สาม เดือน และ เจ็ด ใบเสร็จบิลค่าไฟของเดือนล่าสุดที่มียอดตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป โดยให้เลือกเอกสารเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งใน เจ็ด ข้อนี้ สามารถทำการสมัครในการยื่นกู้ได้เลย และสำหรับคนที่จะใช้เอกสารบิลค่าไฟฟ้าหรือใบเสร็จค่าไฟฟ้าในการขอสินเชื่อกับบริษัทเมืองไทย มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคือ หนึ่ง หากชื่อที่อยู่ในบิลค่าไฟฟ้าเป็นของเราเอง โดยเจ้าหน้าที่จะดูที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนหรือที่อยู่ในทะเบียนบ้าน กู้เงินผ่านแน่นอน โอกาสผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง หากชื่อในบิลค่าไฟฟ้าเป็นชื่อบุคคลในครอบครัว ทางเจ้าหน้าที่จะมีการพิจารณาจากความที่เกี่ยวข้องกัน ยกตัวอย่างเช่น สามี ภรรยา พ่อ หรือแม่ โอกาสผ่านอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ สาม หากชื่อในบิลค่าไฟฟ้าเป็นชื่อของบุคคลอื่น ยกตัวอย่างเช่นบ้านเช่า แต่อยากขอกู้สินเชื่อกับบริษัทเมืองไทย โอกาสผ่านจะน้อยมาก โดยใบเสร็จค่าไฟหรือใบชำระเงินค่าไฟต้องเป็นเอกสารที่ยืนยันว่าเราได้ทำการชำระค่าไฟของเดือนที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยกตัวอย่างเช่น หากเราจ่ายค่าไฟที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็ใช้ใบเสร็จจากเซเว่นได้เลย หรือหากเราจ่ายค่าไฟบนแอปพลิเคชันบนมือถือ ก็ให้พิมพ์รูปสลิปในการชำระเงินออกมาเป็นกระดาษ เพื่อประกอบกับบิลค่าไฟฟ้าในการสมัครได้เลย และสำหรับคนที่ต้องการผ่อนทอง สามารถเลือกสมัครสินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง ซึ่งเป็นสินเชื่ออีกตัวจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอล ให้วงเงินกู้ยืมสูงสุดรายละ สี่หมื่น บาท สามารถเอาไปผ่อนทองหรือผ่อนสินค้าได้เลย สมัครขอสินเชื่อได้ทั้งคนที่เป็นลูกค้าเก่า และคนที่เป็นลูกค้าใหม่ อัตราดอกเบี้ยเพียง ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเท่านั้น สำหรับสินเชื่อนี้ใช้ผ่อนอะไรได้บ้าง สามารถใช้ผ่อนสินค้าได้ทั้งหมด สอง ประเภท คือ หนึ่ง ใช้ผ่อนสินค้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือโทรศัพท์มือถือ สอง ใช้ผ่อนสินค้ากลุ่มอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร จุดเด่นของสินเชื่อจากบริษัทเมืองไทยแคปิตอล หนึ่ง ไม่ต้องใช้คนค้ำประกัน สอง ไม่ใช้เงินดาวน์ สาม ผ่อนได้สบายใจ และ สี่ ดอกเบี้ยรวมค่าธรรมเนียมแสนถูก ในส่วนของวงเงินในการกู้ยืม สินเชื่อซื้อก่อนผ่อนทีหลัง สำหรับลูกค้าใหม่อนุมัติวงเงินกู้ยืม เริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาท แต่หากเป็นลูกค้าปัจจุบัน อนุมัติวงเงินกู้ยืมสูงสุด รายละ สี่หมื่น บาท ระยะเวลาในการพิจารณา หากเป็นลูกค้าปัจจุบัน ผลการอนุมัติไม่เกิน สามสิบ นาที แต่ถ้าเป็นลูกค้ารายใหม่ ผลการอนุมัติไม่เกิน หนึ่ง วันทำการ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละสาขาที่เราทำการสมัคร สำหรับเอกสารประกอบการขอสินเชื่อ หนึ่ง หากเป็นลูกค้าปัจจุบัน ใช้เพียงบัตรประจำตัวประชาชนเพียงแค่ใบเดียว สอง หากเป็นลูกค้ารายใหม่ ต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งที่เราสะดวกดังนี้ หนึ่ง ถ้าทำอาชีพประมง ต้องมีบัตรประจำตัวผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำตัวจริง สอง ถ้าทำอาชีพเกษตรกร ต้องมีสมุดทะเบียนเกษตรกรตัวจริง สาม สลิปเงินเดือนที่เป็นแบบคาร์บอน สามถึงหก เดือน สี่ หนังสือรับรองการทำงาน ห้า หนังสือรับรองเงินเดือน พร้อมบัตรพนักงานตัวจริง หก ใบเสร็จ บิลค่าไฟของเดือนล่าสุดที่มียอดตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป และ เจ็ด ใช้สเตทเมนต์ย้อนหลังทั้งหมด สาม เดือน โดยสามารถเลือกใช้เอกสารใน เจ็ด ข้อนี้ เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ ในส่วนของวิธีการสมัครสามารถเดินทางไปสมัครได้ที่สาขาของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย หรือสามารถทำการสมัครเบื้องต้น เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทยแคป ดอท คอม เลือกไปที่เมนูติดต่อเรา จากนั้นให้เลือกประเภทสินเชื่อที่เราต้องการ กรอกชื่อ นามสกุล อีเมล เบอร์โทรศัพท์มือถือ ใส่ข้อความที่เราต้องการแจ้งกับพนักงาน จากนั้นให้กดยืนยันตัวตน และกดส่งข้อมูล หลังจากที่กดส่งข้อมูลไปแล้ว รอเจ้าหน้าที่บริษัทติดต่อกลับภายใน สาม วันทำการ เพื่อนัดเราเข้าไปทำสัญญา และแจ้งรายละเอียดของสินเชื่อต่างๆ สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สาขาของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลทุกสาขาทั่วประเทศได้เลย หรือศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัท ดับเบิลยู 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 ดอท เมืองไทยแคป ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง สี่แปดสาม แปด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  ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ